โฟมล้างหน้า Atomy อีกหนึ่งตัวที่แนะนำค่ะ ตัวนี้สามารถใช้ล้างหน้าได้เลย ถูให้เป็นฟองนะคะ หรือจะให้ดีที่สุดใช้คู่กับตาข่ายตีฟอง หรือกระปุกตีโฟมนะคะ ทำให้ชื้นๆค่ะ แล้วบีบโฟมลงไป แล้วซักเหมือนซักผ้าเลยนะคะ ถ้าใช้ตาข่ายตีฟอง แต่ถ้าใช้กระปุกตีโฟมนะคะ ก็สามารถบีบลงไปใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ตีจนเป็น bubble เยอะๆเลย โปะไว้ที่หน้านะคะ ใช้แล้วหน้าจะไม่แห้งตึงค่ะ เมื่อเราล้างหน้าแล้วนะคะ สิ่งที่ตามมา เราก็สามารถที่จะใช้ peeling gel เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะ ใช้แค่สัปดาห์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเรามีเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยเยอะแค่ไหน ตอนใช้ขวดนี้ต้องใช้ตอนที่หน้าแห้งมือแห้งห้องแห้งนะคะ แล้วถึงบีบเจลนี้นะคะ ลงบนหน้าของเราทิ้งไว้ค่ะ จนเจลสีใสๆ